วิ่งรอบทำไมเนี่ย ฉันเวียนหัว เจ้าหน้าแหลมนี่ไหนบอกเหนื่อยอยากวิ่ง นี่หน้าแหลมเราจะไม่วิ่งสักหน่อยเหรอ
ไม่ละ ฉันเหนื่อย ขอนิ่งซักวัน
จริงดิ ว่าไปนั่น ยูฮู ผมชื่อโซบะคุง จะเรียกสั้นๆงี้ก็ได้นะ โซบะ ผมมีเพื่อนเล่นเป็นหนู ที่ใครๆก็ว่าน่าเอ็นดู น่ารักเวอร์วังไปเลยว่าไหม บางวันนอนได้เต็มที่ เล่นกับหนูได้เป็นเวลา
<laughs>